สบายดีทุกคน สวัสดีทุกคน นี่กำลังอยู่ในช่องของดินบ้านนา มื้อนี้ดินบ้านนาก็เข้าสวนไผ่ เพื่อที่ได้มาหาหน่อไม้ บ่ฮู้ว่าสิได้หลายหรือสิได้น้อยครับ เดี๋ยวมาลุ้นไปนำกันทุกคน ตัดหน่อไม้ นี่หน่อนี่ เดี๋ยวใบขึ้นมาคลุมไว้ เพื่อให้มันอวบ หน่อไม้ ลุ้นไปนำกันว่าสิได้บ่มื้อนี้ นี่ เดี๋ยวหน่อหนึ่ง นั่นก็รถเข็น แล้วอีกหน่อหนึ่ง นี่หน่อหนึ่ง นี่